สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับ คลิปเครื่องอัดฟางเก่านอกนะครับ อันนี้เป็น เอ็ม เอฟ หนึ่งสองแปดนะครับหรือว่า Massey หนึ่งสองแปดตัดหน้าเท่ากับหนึ่งสองสี่นะครับ อ่าแค่ตัวเครื่องแคบลงเท่ากับหนึ่งสองสี่นะครับ เก่านอกนะครับผมอ่าพร้อมแปลงล้อหลบนะครับไว้ด้านหลังอ่า ล้อหลบเราแปลงชนิดแบบที่ว่าอ่า สามารถที่จะย้ายกลับคืนมาไว้ตำแหน่งเดิมได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ลูกค้าที่สนใจเครื่องอัดฟางนะครับทางร้านฟางทองแทรกเตอร์ของเรามีจำหน่ายนะครับ เครื่องมากกว่าสามร้อยตัวนะครับมีดูแลหลังการขาย ทั่วไทยนะครับจดผ่อนได้นะครับนะ อ่าให้ดู ประมาณนี้นะครับ แปลงล้อหลบ ลูกค้าท่านใดสนใจเครื่องอัดฟางหรือสนใจที่จะตัดย่นเครื่องอัดฟางเช็คระบบเครื่องอัดฟางติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หก ช่างนาฏครับ ทางเรายินดีให้บริการทั่วไทยนะครับผมหรือลูกค้าที่อยากได้เครื่องอัดฟางเก่านอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือเงินผ่อนนะครับทางร้านเราก็มี อ่า นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หกนะครับ อ่าส่งมอบให้ทั่วไทยมีดูแลหลังการขายให้ถึงบ้านนะครับ ประมาณนี้นะ ฟางทองแทรกเตอร์ของเรามีสองสาขานะครับ สาขาหนึ่งตั้งอยู่ที่บ้านนาคตตำบลบุแกลงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับ สาขาสองตั้งอยู่ที่บ้านไทยเจริญอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ ต้องการเครื่องอัดฟางต้องการอะไหล่เครื่องอัดฟางเชือกมัดฟางหรือต้องการทีมช่างไปเช็คระบบ หรือซ่อมนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หกนะครับ ทางเรายินดีให้บริการทั่วไทยนะครับผม อันนี้เป็น เอ็ม เอฟ หนึ่งสองแปดนะครับตัดย่นเท่ากับหนึ่งสองสี่ อ่าพร้อมแปลงล้อหลบด้าน ฝั่งขวามือนะครับ เราแปลงในรูปแบบสามารถที่จะ เอาล้อ กลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมได้นะครับนะสามารถถอดเปลี่ยนสลับไปอยู่ตำแหน่งเดิมได้ สนใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับโทรสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด สาม หกช่างนาฏครับสวัสดีครับ